สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพบกับบ่าวโทนครับมื้อนี้คือเก่าเหมือนเดิมครับ วันพฤหัสบดีบ่ได้ออกตลาดนัดยามมื้อแลงนะครับ เพราะว่ามันบ่มีหม่องไปครับพี่น้องไปก็เป็นตลาดหมู่บ้านน้อยๆนะครับ ซึ่งเฮาไปแล้วมันบ่คุ้มนะครับ ก็เลยมื้อนี้สิมาหาใส่เบ็ดคือเก่าครับ อยู่หน้าหมู่บ้าน เอาเหยื่อใส่เดือนหน่อยนะครับ ใส่เรารู้สึกว่ามันสิหลอนเร็วมื้อนี้ก็เลยมาหาใส่เดือนใหญ่นะครับ เพื่อที่จะไปเกี่ยวเบ็ดปลาเข็งหน่อยปลาคอหน่อย ตอดมีโอกาสติดสูงนะครับ แล้วก็เหยื่อบ่หล่อนง่ายนะครับสำหรับใส่เดือนใหญ่มื้อนี้เฮาสิมาหาอยู่ในสวนปาล์มนะครับนี่ เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับหน้านะครับ เป็นสวนปาล์มของไอ้บ้านนี่แหละครับบ้านเพิ่นเนี่ย เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ บริเวณที่สิขุดนะครับ นี่ครับพี่น้อง บริเวณที่สิขุดใส่เดือนใหญ่นะครับ นี่ขวย นี่ครับขวยใส่เดือนครับ นี่มีแต่ขวยใส่เดือนใหญ่เลยครับ เป้าหมายก็คือประมาณจากสิบโต้นะครับสิบโต้เฮาก็สิสามารถเฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนได้อยู่ประมาณตัวหนึ่งได้อยู่ประมาณสิบท่อนนะครับ <coughs> ได้สิบท่อนเนี่ยก็จะได้ประมาณร้อยท่อนนะครับ ทั้งหมด ใส่เบ็ดได้ถ้าเกิดว่าต้องเปลี่ยนก็สิอยู่ประมาณห้าสิบหลังนะครับ หลังหนึ่งใส่บ่เกินสองท่อนนะครับ พี่น้องเพราะว่ามันบ่หล่อนถือป้าก็บ่หล่อนนะครับ ยังใส่เหยื่อได้คือเก่าแต่ว่ามื้อนี้บ่าวโทนว่าจะเอาเบ็ดที่ใส่มื้อวานนะครับ เป็นเบ็ดน้อยแล้วก็เบ็ดยาวนะครับ ที่สำหรับใส่ในห้วยว่าสิเอามาลองใส่ในกันหน้าเบิ่งนะครับ ว่ามันสิใส่พื้นที่จังใดนะครับ เพิ่มจำนวนเบ็ดขึ้นอีกนะครับมื้อวานได้ประมาณสิบโต้นะครับบ่รวมบักหอยนะเฉพาะป้าประมาณสิบโต้นะครับ ทั้งแกงทั้งต้มทั้งป่นนะครับมื้อนี้ก็เลยว่าเอาจังใดก็บ่ได้ไปตลาดเฮาก็มาลุยกันต่อนะครับ หลังจากขุดจนเมื่อยครับพี่น้องเพิ่งเห็นตัวหนึ่งครับขุดยากครับ เพราะว่ามันมีหากปาล์มนะครับโอ้ยสงสัยต้องต้องเอาใส่เดือนหน่อยน้ำแล้วครับ แบบนี้ ใส่เดือนหน่อยเกาะก่อนนะครับเด็กๆค่ำๆมืดๆเอาใส่เดือนใหญ่เกาะอยู่ได้หอดเสานะครับอือคักขนาดหากปาล์มเล่นเส้นผมแล้วครับ อยู่นี่นี่เป็นครอบครัวอีก้าเลยครับ เนี่ยทั้งต้นปาล์มเนี่ย มีแต่ห้างก้าครับเบิ่งเดี๋ยวไปเต็มเลย อยู่กันเป็นครอบครัวเลย นี่ครับพี่น้อง ได้มาแล้วนะครับสำหรับไส้เดือนใหญ่ กะ ถือว่า บ่ได้ตามเป้านะครับแต่กะใกล้เคียง เบิ่งครับหมาย ป้าห่วยขึ้นมาถึงหมดนะครับแถวนี้ แถวนี้นี่ป้าห่วยขึ้นมาถึงหมด มื้อเช้าก็ได้ปลาต้องก้ายนะครับ มากู้เบ็ดมื้อเช้านี่ ได้ปลาต้องก้ายตัวหนึ่งนะครับ ตัวสัมภมือนี่ล่ะ แล้วก็ น้ำกันหน้าเนี่ย มีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาลด ปลากดปลาขะแยงพวกนี้นะครับ ให้แต่ว่า มันเห็นเบ็ดเฮาอ่ะ เฮาก็มีโอกาสได้มันนะครับ พอแล้วครับพี่น้องขุดยาก หากป้ามหลายนะครับบักจกก็สิ บ่มีแห้งขุดนะครับ บ่แม่นสิได้กินหมูนะครับ เห็นควายหลาย เห็นควายเห็นควายหลายบ่แม่นสิได้กินหมูบ่แม่นสิขุดชึบขุดชึบที่ไหนได้ ขุดชึบแต่ว่างัดบ่ขึ้นนะครับ หากป้ามก็คือหากบักพร้าวครับ น้อยๆแล่นไปนำ ไอ้ขี้ดิน มีหอด ไอ้ จอก จอกเจียนะครับตัวนี้เป็นจอกเจียนะครับ เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับ แหนแดงนะครับ เนี่ย ปลากิน ปลากินดีเลยครับแบบนี้ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พูน นกไก่นาครับ นี่บินขึ้นจากหมองนี้วงหนึ่ง นี่บินขึ้นจากหมองนี้ เอาเอาเอียงแล้วนะไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว ปลาเขาครับ น่าจะเป็นเป็ดนะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งครับ เบิ้งปลาเขาดิ้น แต่บ่เห็นโต้นะครับ นิ่งแล้ว นั่นนั่นนั่นไปต่อแล้วไปต่อแล้ว หรือเต่า หรือสิเป็นเต่าบ่ เงียบแล้วครับ นี่ตามกอเขาไปตึบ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  ไปครับพี่น้อง ไปตัดเหยื่อ ว่าสิได้จักท่อน ว่าสิได้วางแผนใส่เบ็ดถือนะครับว่าต้องใส่จังใด น้ำท่วมกันแท้ บ่แม่นลอยออกแล้วบ่ บรรยากาศครับ <coughs> แต่เว้นยังบ่ตกดินนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ใกล้แล้วล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สมีสกอนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ